ความสุข
รวยรวยรวย
รวย Happy New Year.
ขอสามคำ
Okay, always remember to smile.
Make big money.
Live long and happy.
โอ้ยอยากได้ทองเด้ สวัสดีปีใหม่
นะ
พอแล้ว
ขอสามคำ ขอสามคำ ขอสามคำ
เอาอะไรดีอ่ะ
ขอสามคำ
น่ารักอ่ะ
ขอสามคำ
ลาบหมูอร่อย
ขอสามคำ
ฉันรักคุณ
ขอสามคำ แน่ ขอสามคำอะไรก็ได้
ข้าวทีสามทำไมทำไม
ขอสามคำ
ฉันคนสวย
ขอสามคำ
ข้าปากเต็ม
ขอสามคำ อ้าวบ่มีให้เบาเลย
ปากเต็มปากเต็ม
ขอสามคำ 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 อมขี้แขวอยู่ ขอสามคำ
สวัสดีครับ
โอ้ เบ้าทำแม่ ขอสามคำ
ผมรักคุณที่สุด
ขอสามคำ ขอสามคำ
บอกกับพระกันเลย
ก็บ่เว้าหะนี่
โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวว่ามันกำลังยำอยู่
ขอสามคำ
มันเอาเลย
มันก็ไก่โพดน้องเลย มันก็ไก่โพดได้รอ ได้แล้วรอ
สุดยอดป่ะ
สุดยอด เอ้า
ได้ปากเลยนะ
ยิ้ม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 เอาหัวหน้าว่าแม่
อร่อย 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 เยี่ยม
เยี่ยม คำ มันยอดมาก สามคำ ขอสามคำสามคำ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก็รู้สึกว่าพอเข้ามาปีนี้รู้ว่าตัวเองแก่ขึ้นอีก1 ปี
ขอให้ทุกคนมีความสุข กันทั่วหน้า
อ๋อเหรอคะ
แล้วปีมาคือคัก
อ๋อค่ะค่ะ
ปีนี้มีความสุขมากขึ้นครับ
ค่ะ
ต้องขออนุญาตร่วมสนุก
อยู่ก็จนไม่รวยสักที ใครๆเขาก็เห็นดี อยู่ไปก็คงแค่นั้น คำผู้ใหญ่ ตัดสินว่าความให้ฉัน ต้องเลิกอย่างเป็นทางการหากดังให้สมใจ
อาจารย์เข้ามาจากอะไรนะนครนายกแถวที่ชิมเมื่อกี้นะครับของธนกิจ สมุทรสาครนะครับเดินทางมาสดๆร้อนๆทานต่อนี้นะครับ มีทั้งอาหารจีนนะ
ถึงแม้ว่าจะผ่านมาได้3 วัน เราก็คงเป็นปีใหม่อยู่ นะครับ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความดีใจกับพวกเราทุกคนนะครับว่า เรามีอายุเพิ่มขึ้นอีก1 ปี
ต่อไป ไม่ซื้อข้อจะกอดกันอยู่หันหลังไม่ว่าจะเป็น ครับ เศร้าอับอายนึกว่าเป็นคุณนายไปแล้ว น้องแก้วฉันจำได้ไหม เมื่อ เรา สงสารสิ้นใจ เป็นเศร้าแก้วใจ ใจก็ ไปหา